เราจะเริ่มกระบวนการ Automatic Ads ของเรานะครับ โดยการสร้างตัวเก็บข้อมูลที่ชื่อว่า Facebook Pixel ขึ้นมานะครับ ถ้าเกิดว่ามาถึงตรงนี้นะครับ ผมคาดหวังว่าน่าจะสามารถยิง ad พื้นฐานทั้งหมดได้แล้วนะครับ สร้างกลุ่มเป้าหมาย สร้างแคมเปญ สร้าง Ad Set Ad ต่างๆทำได้หมดแล้ว แล้วก็แน่นอนว่าคุณจะต้องมีเว็บไซต์หรือว่ามี sale page เอาไว้ใช้งานในการเก็บข้อมูลแล้วนะครับ สิ่งที่เราจะจะเริ่มทำกันก็คือเราจะสร้าง Facebook Pixel ขึ้นมานะครับ Facebook Pixel คืออะไรนะครับ มันคือถ้าเปรียบเทียบเว็บไซต์เหมือนบ้านหรือว่าเหมือนร้านค้าเนี่ยไอ้ Pixel ก็คือเปรียบเสมือนกล้องวงจรปิดนะครับที่เรามาติดในบ้านหรือในร้านของเรานะครับเพื่อที่จะเก็บข้อมูลพฤติกรรมคนเข้าร้าน ว่าเขาเข้ามาแล้วเขาเดินไปตรงไหนบ้างนะครับเขาสนใจสินค้าชิ้นไหน เขามีการสอบถามข้อมูลหรือเปล่าอะไรพวกนี้นะครับ Facebook Pixel จะเก็บข้อมูลพฤติกรรมคนที่เข้าเว็บไซต์ได้ทั้งหมดเลยนะครับ สิ่งที่อาจจะต้องรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับ Facebook Pixel ก็คืออย่างแรกนะครับ หนึ่ง บัญชีบัญชียิง ad หรือว่า Ad Account นะครับ มันจะสร้างได้หนึ่ง Pixel ในตอนเริ่มต้นนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวพอใช้ใช้ไปเดี๋ยวมันก็เพิ่มให้เองแหละแล้วแต่อารมณ์มันนะครับ เดี๋ยวบางบางบัญชีอาจจะสามารถสร้างได้หลาย Pixel เลยด้วยก็มีนะครับ แต่ว่าไอ้หนึ่ง Business Account หรือว่าบัญชีธุรกิจ ซึ่งเป็นตัวใหญ่ที่คุมในตัวบัญชียิง ad คุมใน Ad Account อยู่เนี่ยหนึ่ง Business Account เนี่ยมันจะสร้างได้แค่ สองร้อย พิกเซลนะครับ ซึ่งผมคิดว่าไม่น่าจะใช้ได้ครบอยู่แล้วนะครับ ก็อันนี้ไม่น่ามีปัญหาอะไรเนาะ ทีนี้หลังจากเราสร้าง Pixel ขึ้นมานะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องตั้งค่าให้มันเก็บข้อมูลแบบ Advanced Matching ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปทำพร้อมกันนะครับ แล้วก็สุดท้ายเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าเวลาเรามี Facebook Pixel แล้วเนี่ย จริงๆ เราสามารถแชร์ไอตัว Pixel เนี่ยระหว่าง Ad Account ใน Business เอ่อ Account เดียวกันได้นะครับ ไปเริ่มกันเลยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ Ads Manager นะครับ ก็ให้มาที่ All Tools ทางซ้ายมือตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกเมนู Events Manager ตรงนี้นะครับ พอคลิกที่นี่ปั๊บ มันจะพามาที่ Events Manager หน้านี้นะครับ อย่างแรกที่เราต้องทำก็คือเราต้องมาเช็คก่อนว่า เรากำลังเลือกใช้บัญชีที่เราจะใช้ยิง ad จะใช้สร้าง Pixel จริง ๆ หรือเปล่า ถูกต้องหรือเปล่านะครับ ก็มาเลือกบัญชีตรงนี้นะครับ พอได้บัญชีที่เราจะใช้งานแล้วนะครับ เราก็จะมาสร้าง Pixel กันนะ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยสร้างมาก่อนหน้าตรงนี้มันจะว่างๆนะครับ จะแตกต่างจากรูปของผมนิดหน่อย ก็ไม่เป็นไรนะครับ ให้เอาเมาส์มาเอ่อมาชี้ทางด้านซ้ายมือนี่นะครับ ตรงเอ่อเครื่องหมายบวกนะครับ พอเราเอาเมาส์มาที่ตรงนี้ครับเมนูมันจะขยายออกมานะครับ ก็จะเห็นว่าไอ้เครื่องหมายบวกอะคำสั่งมันคือ connect data sources นะครับ คลิกตรงนี้ได้เลยนะครับ จากนั้นก็เลือกเว็บนะครับ Facebook Pixel เราจะใช้กับเว็บไซต์นะครับ แล้วก็คลิก connect แล้วก็ตั้งชื่อ Pixel ตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิก create Pixel ไปเลยนะครับ ไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดว่ามีให้กรอกข้อมูลอื่นก็กรอกกรอกไปแล้วก็กด next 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 อะไรเนี่ยนะครับ จนสุดท้ายได้ตัว Facebook Pixel ขึ้นมานะครับ เราจะรู้ว่ามันคือ Facebook Pixel ก็ต่อเมื่อไอคอนข้างหน้ามันเป็นรูปคอมพิวเตอร์นะ เป็นรูปเหมือนแล็ปท็อปแบบนี้นะครับโน้ตบุ๊กแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดเป็นรูปอื่น อย่างเช่นรูปบ้านอะไรแบบนี้ หรือเป็นรูปเหมือนคล้ายๆโทรศัพท์สมาร์ทโฟน พวกนี้ไม่ใช่ Pixel นะครับ จะต้องเป็นรูปคอมแบบนี้นะครับ ก็แสดงว่าสร้างไอตัว Pixel ขึ้นมาได้แล้วนะครับ พอได้ Facebook Pixel แล้วนะครับ ก็ ให้ให้เลือกที่ Pixel เนี่ยนะครับ แล้วก็ไปที่ Setting ตรงนี้นะครับ จากนั้นเลื่อนลงมานิดหนึ่งนะครับ จะเจอคำว่า Turn on Automatic Advanced Matching นะครับ ถ้าเป็นภาษาไทยน่าจะ อะไรอะเปิด การเก็บข้อมูลแบบ Advanced อะไรประมาณนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ก็ให้มา toggle ตรงนี้นะครับ จาก off ให้กลายเป็น on แค่นี้เองนะครับคราวนี้ Pixel เราก็พร้อมที่จะใช้งานแล้วนะครับ ทีนี้ผมจะพาไปดูวิธีการแชร์ Pixel หรือว่าวิธีการ ถ้าบางทีเนี่ยผมเห็นคำถามที่มักจะเจอบ่อยคือบางคนสร้าง Pixel ขึ้นมาหรือบางคนนะมี Pixel อยู่แล้วนะครับ ก่อนที่จะมาเรียนนะครับ แล้วก็เออมันใช้มั่วไปแล้วนะครับ ทีนี้อยากจะลบ Pixel ออกจากบัญชีเนี่ยเพื่อที่จะได้ทำใหม่เลย start ใหม่เลยอย่างเงี้ยทำยังไงนะครับเอ่อ Pixel เนี่ยมันลบไม่ได้นะครับ แต่ว่ามันมีวิธีเอาออกจากบัญชีนะครับ ก็ให้ไปที่เมนูอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปที่ business setting ตรงนี้นะครับ มันก็จะพามาที่หน้า business setting เนาะก็มาเลือกบัญชีธุรกิจของเรานะครับ ถ้าใครมีหลายบัญชีก็มาเลือก business ที่เราจะใช้งานนะครับ แต่ว่าถ้าใครมีบัญชีเดียวมันก็จะอยู่ที่ไอตัว business account อันนั้นอยู่แล้วนะครับ จากนั้นให้เลื่อนลงมาด้านล่าง ฝั่งซ้ายมือนะครับ ตรงเมนูให้มาหาคำว่า data source ตรงนี้นะครับ คลิก drop down จะเจอเมนู Pixel ก็ให้คลิกที่ Pixel ตรงนี้นะครับ จริงๆแล้วที่หน้านี้นะครับ ตรง Pixel ตรงนี้นะครับ เราสามารถกด add ตรงนี้ ซึ่งเป็นวิธีการสร้าง Facebook Pixel อีกวิธีหนึ่งก็ได้นะครับ โดยที่ถ้าเราสร้างตรงนี้ไอ้ Pixel เนี้ยมันจะถูกสร้างขึ้นมาในบัญชีธุรกิจนะครับ พอเราได้ Pixel ตรงนี้มาปั๊บนะครับหรือว่าหรือว่าจริงๆ ถ้าเกิดว่า สร้าง Pixel ก่อนหน้านี้ที่หน้า Event Manager ตรงนี้นะครับ พอได้ Pixel มา Pixel มันจะมาอยู่ตรงนี้นะครับ เหมือนตัวเนี้ยที่ผมสร้างที่ Event Manager เมื่อสักครู่นะครับ ก็ผมจะได้ Pixel มาอยู่ตรงนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเรา มาที่ Pixel ตัวที่เราจะจัดการมันนะครับ แล้วมาคลิกที่ Connected Asset ตรงนี้นะครับถ้าใครสร้าง Pixel นี้ที่ Event Manager จะเห็นว่าที่ Connected Asset อะครับ มันจะมี ชื่อบัญชีชื่อ Ad Account อยู่อยู่ในนี้ นั่นแปลว่าไอ้ Pixel ตัวเนี้ยนะครับ มันถูกสร้างขึ้นมาแล้วเชื่อมกับ Ad Account นี้นะครับ วิธีการถ้าเกิดว่าเราอยากจะลบ Pixel ออก คือเราลบไม่ได้ Pixel เนี่ยลบไม่ได้ มันจะอยู่ตรงนี้เสมอนะครับ แต่ว่าเราสามารถลบ Ad Account ตัวนี้ออกจาก Pixel ที่เราสร้างขึ้นมาได้นะครับ สมมุติอาทำให้ดูสมมติผมลบตรงนี้ปั๊บ confirm ปุ๊บนะครับ แล้วผมกลับไปที่ Event Manager ที่บัญชีนี้ของผมนะครับ ผม refresh ปั๊บนะครับ อ่ะ Pixel มันก็จะหายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวที่ผมมีอยู่ก่อนหน้านี้นะครับ วิธีแก้ก็เหมือนเดิม วิธีถ้าเกิดสมมุติว่าจะเอาให้มันเข้ามาอยู่ในตรงเนี้ยเหมือนเดิมนะครับ จะใช้ Pixel เหมือนเดิมนะครับ ก็เหมือนเดิมไปที่ Business Setting มาที่ Data Source Pixel แล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่ Connected Asset แล้วก็ add บัญชียิง ad ที่เราอยากจะเชื่อมกับ Pixel ตัวนั้นเข้าไปนะครับ กด add ปึ้ง อ่ะ กด done เรียบร้อยแค่นี้เองนะครับ กลับมาที่ Event Manager ถ้าผม refresh อีกสักทีหนึ่งนะครับ อ่ะ Pixel ก็โผล่กลับเข้ามาแล้วนะครับ วิธีนี้นอกเหนือจากจะเอาไว้ใช้ลบ Pixel ออกจากบัญชีที่เราหมายถึงว่าลบ Pixel ที่เราไม่ได้ใช้ออกจากบัญชีแล้วนะครับ เรายังสามารถที่จะ add asset ตรงนี้นะครับ เชื่อมกับบัญชียิง ad ตัวอื่นๆก็ได้นะครับ หมายความว่าถ้าเกิดว่าเรามี Pixel ที่เราเก็บข้อมูลไว้แล้ว แล้วเราอยากสร้างบัญชียิง ad ใหม่นะครับ เราก็สามารถสร้างบัญชียิง ad ใหม่ แล้วก็เชื่อม Pixel ตัวนี้เข้ากับบัญชีนั้นได้นะครับ บัญชียิง ad อันนั้นก็จะสามารถใช้งาน Pixel ตัวเดียวกันนี้ได้ด้วยนะครับสำหรับ Facebook Pixel ก็มีประมาณนี้นะครับ สร้างมันขึ้นมานะครับ ตั้งค่า Advanced Matching ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูว่าเราจะ install ไอตัว Pixel เนี้ยลงบนเว็บไซต์เราได้ยังไงในบทหน้านะครับ